โอเคนะครับก็ขอสวัสดีกันด้วยครับผมก็ดิสุริการกมลไซ Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอสรุปงานที่ผมได้วาดไปในวิชา Sketch นะครับผมในมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับผมก็คณะ CAMT นะครับผมสาขาวิชา แอนิเมชั่น และ Visual Effects นะครับผมก็จะมาแสดงให้ดูว่างานที่จะได้ทำในวิชา Sketch เนี่ยมันแบบออกมาเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมเผื่อแบบอยากจะได้รู้ว่าเออถ้าเราไปเรียนเนี่ยระดับที่ทำออกมาเนี่ยน่าจะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมว่าจริงๆคือทำคลิปนี้เนี่ยก็คือแบบอยากจะให้ดูว่างานโดยรวมมันมีอะไรบ้างผมกลัวงานหายและเป็นบันทึกของผมเองด้วยว่าเออ ว่าเราเคยทำแบบนี้มาก่อนจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ไม่วาดสเกจเลยนะครับผมแบบจับดินสออะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ทำเลยนะครับผมก็อยากจะมาให้ดูนะครับว่าเอองานโดยรวมที่ผมทำออกมาเนี่ยในสาขาเนี่ยการการเรียนของสาขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าในปีหนึ่งเนี่ยจะได้เรียนเป็นวิชาสเกจนะครับผมที่เป็นวาดรูปเพราะฉะนั้นพอจบปีหนึ่งแล้วน่าจะไม่ได้เจอเจ้านี้อีกแล้วนะครับผมก็จะกลายเป็นวิชา ทู ดี Animation หรือว่าอย่างอื่นนะครับผมอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับผมของเทอมหนึ่งและเทอมสองนะครับผมว่ามีงานอะไรบ้างแต่น้องๆที่มาเรียนเนี่ยอันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าน่าจะไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจรูปที่วาดออกมาเนี่ย อาจจะได้โจทย์คนละอย่างกันนะครับผมอาจจะงานมากขึ้นหรือน้อยลงอันนี้แล้วแต่ปีอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆเพราะว่าถามรุ่นพี่มาก็ไม่เคยตรง โอเคก็คลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าผมต้องเปิดทีละแผ่นและอธิบายว่าเขาให้วาดอะไรยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นงานเทอมหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมก็ ตอนเนี้ยนะครับผมเอ่อคือตอนที่เวลาเราเรียนเสร็จครบเทอมนะครับเขาจะให้เราทำเป็นปกอย่างนี้นะครับผมก็อย่าใส่ใจมากนะครับว่าทำไมงานมาดูเละขนาดนี้นะครับเพราะผมรีบแล้วก็เผาแล้วก็ผมไม่ถนัดสีน้ำมากๆและก็ไม่ชอบสีน้ำสุดๆก็เวลาเราเรียนครบหนึ่งเทอมนะครับเราจะเขาจะให้สรุปงานทั้งหมดนะครับออกมาเป็นเล่มนะครับผมแล้วก็ทำปกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันโอเคงั้นผมจะเปิดจากด้านหน้านะครับก็คือมันจะเป็นงานล่าสุดก่อนนะครับผมอะไรอย่างนี้งานที่เป็นแบบว่าอ่าเป็นโปสเตอร์นะครับผมเป็นสรุปตัวละครที่เราวาดออกมานะครับผมอะไรอย่างนี้ นะครับจริงๆคือเราเราเราไม่มีแบบ character sheet อะไรนะครับผมเขาก็แบบว่าเออให้คิดธีมออกมาว่าโปสเตอร์เราทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมประมาณนี้อันนี้เป็นงานออกแบบไซบอร์กนะครับผมแบบอย่างเช่นเอ่อพวก Animal Cyborg น่าจะประมาณนี้มากกว่าน่าจะเป็น Animal มากกว่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะนะครับก็จะให้ออกแบบ character sheet ของอ่า robot ของเรานะครับผมให้เป็นแบบอ่าพวกสัตว์ต่างๆให้เป็นหุ่นยนต์นะครับผมอะไรประมาณนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็นงานสวนสัตว์นะครับผมอันนี้ผมจะข้ามๆไปเนาะเพราะว่ามันเยอะเนาะ นี่นะครับก็ประมาณนี้อันนี้อันนี้เป็นงาน งานวาด สัตว์แบบละเอียดขึ้นนะครับอันนี้ก็อีกแผ่นหนึ่งนะครับผมเป็นสัตว์ อันนี้ให้วาดแมลงนะครับ ไปไปนั่งวาดเลยแล้วก็สัตว์ป่าสัตว์อะไรต่างๆนะครับผมที่สวนสัตว์นั่นเองนะครับผมก็เขาให้วาดสดนะครับอันนี้ อันนี้ก็จะมาถึงในส่วนของภาพที่เป็นวิวทะเลนะครับผมก็เขาจะให้เปิดอินเทอร์เน็ตดูแล้วเราก็อ่ามันชื่อว่า Seascape นะครับผมอะไรประมาณนี้ อันนี้บริเวณอ่างแก้วนะครับผม คือตรงอ่างแก้วเนี่ยเขาให้วาดแบบไลฟ์เลยนะครับผมก็คือแบบไปนั่งแล้วก็วาดดิบๆกันเลยนะครับผมประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นการบ้านให้วาด สิ่งปลูกสร้างบนน้ำนะครับผม อืม อันนี้เขาให้วาดแบบแนวแนวเรือนไทยนะครับผมประมาณนี้ อันนี้ให้วาดแบบ on on-site อีกแล้วนะครับผมก็คือลงสถานที่จริงแล้วก็วาดสดนะครับ อันนี้ให้วาด แลนด์มาร์คนะครับผม ซึ่งผมก็วาดหอนาฬิกาไปด้วยนะครับ ก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นแลนด์มาร์คส่วนสำคัญอยู่เหมือนกันนะ อันนี้มาถึงในส่วนของ perspective นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเขาให้วาดพวกน้ำตกอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ใช้เอ่อเริ่มใช้เทคนิค ไม่ใช่เริ่มดิ อันนี้มันย้อนไปเนาะ อันนี้ให้เริ่มใช้เทคนิคแท่งแท่ง charcoal แท่งอะไรผมผมลืมชื่อแล้วที่มันเป็นสามารถหักได้นะ อันนี้ผมลืมชื่อแล้ว ก็ให้วาดเป็นต้นไม้นะครับผม ด้วยเทคนิคการเอียงไปมาอะไรอย่างนี้นะผม เจ้าโดยใช้แท่งนะเกยองนึกถึงนึกออกแล้วนะครับผมชื่อเกยอง อันนี้ขอเปิดเร็วๆแล้วกันเพราะมันไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมข้ามแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นซ้ำๆเยอะนะครับ โอเค ข้ามมาเลยกันเนาะ โอเค เมื่อย้อนกลับมานะครับ ก็จะมีงานที่เป็นอ่าวาดผลไม้นะครับผม อันนี้ผมเผาแน่นอน อ่า แล้วก็เป็นกระดาษนะครับ นี่ ผ้านะครับผมเป็นผ้า แล้วก็วัตถุสามชิ้นนะครับผมบนโต๊ะบนอะไรเงี้ยนะครับ โดยใช้การจัดแสง แต่ผม <laughs> จัดแสงผิดไปหน่อยนะครับ มันไม่มีเงา แล้วก็วัตถุมันวาวนะครับ อันนี้วัตถุมันวาวเหมือนกันนะครับ ผมก็เป็นอีกมุมนึง แล้วก็ย้อนกลับมาจะเป็นรูปทรงนะครับ ผมรูปทรงต่างๆ อันนี้ก็รูปทรงต่างๆนะครับ ผมเป็นแบบแยกชิ้นนะครับ ผมไม่ใช่จัดเป็นซีนตะกี้นี้ อันนี้เป็นเส้นรูปทรงเฉยๆนะครับ อันนี้อันนี้ผมขอข้ามไปเรื่องกันเนาะ มันไม่มีอะไรละ นะครับ มันก็มันเป็นอะไร basic อ่ะ เออ มันเป็น basic แหละนะครับ อันนี้ขอข้ามไปเลยกันเนาะ ก็เป็นรูปทรงแบบตะกี้นี้แต่เป็นแค่เส้นเฉยๆครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเขาก็ให้ฝึกวาดเส้นนะครับผม อะไรแบบนี้ เห็นไหมนะครับ เส้นต่างๆ ก็แบบฝึกเรื่อง muscle memory อะไรเงี้ยนะครับผม เป็นต้น นะครับ โอเคนะครับ หมดก็สำหรับเทอมหนึ่งก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็คือจะมีแบบว่า เออเป็นงาน landscape ซะส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็เน้นพวกการเฉดอะไรต่างๆนะครับผม ลงเฉดลงอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็เป็น introduction การลงสีนะครับผมอะไรอย่างงี้นะครับ พวกงานที่เป็นโปสเตอร์เนี่ยนะครับผมก็เตรียมเข้าสู่ เอ่อ แบบเข้าเข้างานอันที่สองนะครับผมของเทอมสองนะครับที่เป็นแบบเอ่อเน้นไปทาง portrait มากขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับผม อันนี้จะเป็น landscape animal environment อะไรอย่างงี้ครับเป็นต้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราขยับไปเทอมสองกัน คือตอนนี้เทอมสองยังแพ็คเล่มไม่เสร็จนะครับผมก็เลยมีแต่ปกเฉยๆนะครับ ก็เพิ่งทำเสร็จแต่สักพักแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะเย็บเล่มภายหลังนะครับผมอันนี้เอางานให้ดูก่อนแล้วกันเนาะอันนี้เป็นงานของเทอมสองนะครับผมก็เป็นปกของเล่มแฟ้มงานนะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจริงๆคนอื่นก็ทำแบบดีผมเยอะแยะนะครับ อันนี้แค่แบบให้ดูเฉยๆว่าเออที่ผมทำมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โชว์ความงานเผานะครับผมก็คือผมอันนี้ก็สีน้ำเหมือนเดิมนะครับผมก็เออไหนๆก็สีน้ำแล้วใช้ให้มันคุ้มนะครับผมซื้อมาแล้วกล่องก็ไม่ใช่ถูกๆนะฮะก็เลยอ่ะใช้ให้คุ้มแล้วกันเนาะโอเคต้องบอกก่อนว่างานเทอมสองเนี่ยมันไม่เรียงนะครับผมเพราะผมยังไม่ได้เรียงนั่นเอง งั้นผมขอเริ่มงานที่เป็นกระดาษแข็งก่อนแล้วกันเนาะนะครับผมกระดาษแบบพวกร้อยปอนด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นลงสีซะส่วนใหญ่นะครับเป็นตัวร้ายนะครับผมอันนี้ผมตั้งชื่อเอ็กเซียไม่รู้อ่านอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ตัวเองตั้งเองยังไม่รู้อ่านนี้ถูกหรือเปล่านะครับก็ เป็น character sheet ของตัวร้ายนะครับผมคือง่อยมากกูรีบทำมากๆนะครับอันนี้ก็เป็น character sheet ตัวเอกนะครับผมก็อีธานนะครับผมสังเกตว่ามันเป็นเทคนิคสีไม้นะครับผมคือตรงนี้เขาบอกว่าใช้สีอะไรก็ได้ผมลองใช้สีไม้ปรากฏโอ้โหเฮ้ยแม่งอย่างเละเลยคือแบบ <laughs> กูใช้สีไม้ก็ไม่เป็นอีกโอ้คือแบบกูนี่มันความล้มเหลวของมนุษยชาติจริง <laughs> โอเคนะครับก็จะมีตัวนี้ครับเอ่อตัวนี้ชื่อซิกนะครับผม ก็เป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมปรับมุมมองให้ดู อ่ะอันนี้ก็เป็น monster นะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพรายละเอียด monster นะครับผมก็อย่างเช่นแบบมันเดินทางยังไงใช้อะไรเป็นอาวุธนะครับผมเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพ environment ของ monster นะครับแต่กูวาดเป็นเล่งง่อยเด็กอนุบาลมากนะอันนี้ก็คือภาพยานพาหนะของตัวเอกนะครับผมแล้วก็อาวุธของตัวเอกนะครับผมจริงๆกูลืมวาดระเบิดนะมันมีระเบิดด้วยแต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไรอันนี้โปสเตอร์ final ใช่คุณฟังไม่ผิดนี่คือโปสเตอร์ final อืม โอเค เดี๋ยวนี้ผมสลับมุมเป็นแนวตั้งแล้วกันเนาะ เพราะว่าเอ่องานตอนนี้มันเป็นแนวตั้งหมดเลย โอเค อันนี้ผมจัดกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ เป็นงานเอ่อคนเต็มตัวนะครับ full body นะครับผม ก็ อันนี้เป็นแบบยืนจริงๆนะครับผมแบบยืนยืนแบบเป็นตัวเป็นคนเลยนะครับผมในห้องแล้วก็ให้นั่งวาดนะครับผม อะไรมานี้นะครับผม ก็วาดแบบเอ่อ on-site นะครับผมวาดสด อันนี้ก็วาดภาพดารานะครับผม อันนี้เขาเลือกมาให้ครับผมเป็นลิซ่านะครับผม กูวาดไม่เหมือนลิซ่าเท่าไหร่เลย อันนี้ก็ พี่อะไรนะ เจษดาอะไรสักอย่างไม่รู้ใช่หรือเปล่านะฮะ ก็กูเผานะครับ คือ นะครับ ต่อมาคือเป็นหน้าตัวเองนะครับ อืมที่ไม่เหมือนหน้าตัวเองสักเท่าไหร่ โอเค อันนี้ก็คือ หุ่น นะครับ หุ่นเขาเรียกหุ่นครูใหญ่อะไรสักอย่างหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าเรียกงี้เปล่า ไม่ใช่ดิ ไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นหุ่นหุ่นไอ้นี่นะครับ หุ่นหุ่นนิ่งเฉยๆนะครับผมเป็นรูปหน้าหน้าคนเป็นบล็อกเหลี่ยมๆนะครับผม เพื่อให้เข้าใจโครงสร้าง structure ของอ่า หัวของมนุษย์นะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบลงเงานะครับผม ผมก็ไม่ได้ทำดีขนาดนั้นนะ <laughs> เผาทุกทุกชิ้นเลยว่ะ อันนี้ก็เป็นมุมแปลกนะครับ คือตะกี้นี้จะเป็นมุมแบบหาหันข้างหน้าตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมแปลกนะครับผม อันนี้ผมให้ดูแค่นี้พอแล้วกันเนาะ อันนี้คือรูปเพื่อนผมนะครับ ก็ให้วาดเป็นคล้ายๆแบบตะกี้นี้ แต่เป็นรูปหน้าคนจริงๆนะครับ โอเค อันนี้คือกล้ามเนื้อมนุษย์นะครับผม ให้วาดเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะ โอเค อันนี้ก็วาดเป็นท่า action ต่างๆของอ่านักกีฬานะครับผม ผู้ชายและผู้หญิง นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือ อะไรนะ ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะฮะ เป็นหุ่นนิ่งนะครับ เป็นบุคคลสำคัญในอดีตนะครับผมผมผมจำชื่อเขาไม่ได้ เอ้ยใช่หรือเปล่า เป็นตำนานอ่ะ เออ อันนี้ก็คงรู้อยู่แล้วนะครับผม อืม อันนี้น่าจะนิวตันนะ ทำไมกูวาดเบี้ยวจังวะ อันนี้แม่งเบี้ยวจริงจัง <laughs> โอเค อันนี้ใครไม่รู้ผมจำไม่ได้ เออ อันนี้หุ่นครูใหญ่นะครับผม นะครับ เผาอีกแล้วนะครับผม เพราะว่ากูไม่ค่อยมีเวลาวาดเท่าไหร่ จริงๆก็มีนั่นแหละนะครับผม แต่อู้ เออ คนนี้มาร์คซักเคอร์เบิร์กมากกว่าอีก <laughs> คือ คืออันแรกมันแบบอีกคนนึงผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้มาร์คซักเคอร์เบิร์กหนักกว่าอีกนะฮะ โอเค ต่อมาอันนี้เป็นภาพของเอ่อหุ่น หุ่นนิ่งนะครับผม mannequin นะครับผม เป็นหุ่นที่แบบสามารถปรับรูปร่าง อ่า ปรับท่าทางได้นะครับผม อ่า ไอ้เชี่ยกูแม็กด้านนี้เนี่ย ก็ประประมาณนี้เนาะนะครับ โอ้ยหัวขาดแป๊บนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพหุ่นนิ่งนะครับผม อีกเช่นเคย แล้วก็เด็กนะครับผม อันนี้หัวกะโหลกนะครับ ก็เป็นมุมเฉียง แล้วก็มุมข้างนะครับ โอเค ทีนี้ก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับภาพวาดที่ผมวาดไปสองเทอมนะครับผมก็ถามว่าเป็นยังไงครับก็รู้สึกว่าก็ได้ประสบการณ์ในการวาดภาพของ อ่าวาดบนกระดาษมากขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบวาดบนกระดาษนะครับผมก็ตรงนี้จะช่วยให้เราแบบได้ลองสิ่งใหม่ๆก็ถือว่าดีนะครับผมและ ไม่ดีในตรงที่ว่าผมไม่ไม่อยากทำเท่าไหร่นะครับผมคือกูค้านนี่นั่นแหละเอาง่ายๆ ก็ มันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยไปถ้าเราจัดการเวลาดีๆเราสามารถทำงานทุกชิ้นได้อย่างลงตัวนะครับผมและอาจจะมีบางครั้งที่ทำในคาบไม่ทันนะครับผมก็ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับก็จะทำไม่ทันอะไรอย่างงี้นะผมเพราะว่ามันมันประมาณเรียนบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นนะครับก็มันหลายชั่วโมงก็จริงนะแต่ว่าพอมาวาดจริงมันมันเสียเวลามากเลยนะครับผมก็ตรงนี้ก็อยากให้อ่าดูไว้นะครับผมก็สำหรับใครที่มาเรียนก็อาจจะต้องเตรียมฝึกมือไว้บ้างนะครับผมเพื่อที่จะได้เกรดดีๆในวิชา Sketch นะครับผมก็เผื่อใครแบบเออวาดดิจิตอลมาโดยตลอดอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วจะมาปรับตัวอันนี้อาจจะไม่ทันนะครับก็อาจจะฝึกมาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็อาจจะช่วยได้ประมาณนึงเลยนะครับผมเราก็จะช่วยให้เกรดของคุณดีขึ้นนะครับเพราะว่าเขาประเมินตามผลงานที่เราวาดว่าดีหรือไม่ดีประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับผม แต่ก็เน้นความที่ถูกต้องนะครับผมแบบ proportion คือสิ่งสำคัญนะครับผมสัดส่วนคือสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็การที่งานไม่เลทก็คือสิ่งสำคัญแต่ว่าถ้าเผา จะทำให้เกรดของคุณมันตกลงนะครับผมก็งานชิ้นนั้นจะโดนตัดคะแนนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็อยากจะเอ่อให้สมมุติว่าถ้าเราทำไม่ทันก็ให้ไปวาด เป็นส่งเป็นงานเลทดีกว่าแต่เราให้แบบแบบไปส่งอาทิตย์หน้าดีกว่าแต่ทำให้ละเอียดยิ่งขึ้น นะครับเป็นสองเท่านะครับมันก็จะโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับงานทั้งสองเทอมนะครับขอบคุณที่ดูกันมานะครับผมก็ เป็นอะไรไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอให้ น้องๆทุกคนที่จะมาเรียนมหาวิทยาลัยนะครับผมก็ ขอให้โชคดีนะครับผมใครจะสอบเข้าใครจะมห้ามหกหรือว่ามหกกำลังจะเข้าอะไรเงี้ยฮะก็หรือปีอื่นๆถัดไปนะครับผมแล้วก็รวมถึงตัวผมเองที่กลับเข้ามาดูโอเคนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย